ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ การดูดวงวันนี้เราก็ดูแบบ random ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมนะครับ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนก็ได้เช่นกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อย่านำเอาคำทำนายใด ๆ ในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆ โดยเด็ดขาดนะครับ ให้รับฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้น ในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ ผมอยู่ประเทศไทยนะ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ผมจะไม่ทักทายไม่ติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ท่านต้องติดต่อหาผมเองตามช่องทางที่ให้ไว้ช่องทางเดียวไม่มีช่องทางอื่นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ สิ่งดีๆ และความโชคดีของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้อ่าสิ่งดีๆ และความโชคดีของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีอะไรได้บ้างน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ โอเค มาเข้าเนื้อหากันวันนี้คุณได้ไพ่ Death อ่าใบแรก Death มาเลยไม่ต้องกลัว Death นะครับ อืมห้าเหรียญ Five of Pentacles ไพ่เลขห้าความห้าเหรียญคุณมีปัญหาชีวิตส่วนตัวใดๆ หรือไม่อย่างไรสองเหรียญ Two of Pentacles อืม The Devil อืม ค่อนข้างหนักหนาอยู่สำหรับบางท่านนะบางท่าน แต่บางท่านก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่ แล้วก็ หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles เดือนนี้จะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นบ้างสองไม้เท้าเอ้ย Two of Wands จะมีความก้าวหน้าในชีวิต The Magician ขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ Wheel of Fortune โชคดีมาชัดๆ แล้วก็ หกถ้วย Six of Cups อืม คนแวดล้อมยังดีกับคุณเป็นส่วนใหญ่นะครับ The Fool จะได้ความสุขกลับคืนมา เฮ้ย สามถ้วย Three of Cups ความยินดีจะเกิดขึ้นและ สิบ ถ้วย Ten of Cups โอเคข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ เกิดขึ้นแน่นอนในเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ว่าจะมากหรือน้อย คุณจะมีการพลิกฟื้นบางอย่าง และมีการหายใจหายคอคล่องขึ้นแบบนี้นะครับ ดูทรงแล้วจากใบแรกแถวแรก มีแนวโน้มที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องตกอยู่ในสภาวะความยุ่งยากในชีวิต เจอการเปลี่ยนแปลงใดๆ Death มาไม่ต้องกลัว Death มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนตามความหมายตามหน้าไพ่นะครับใบนี้เขาจะสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง การจบบางสิ่งเพื่อเริ่มบางอย่างใหม่ๆอ่าจบสิ่งหนึ่งเพื่อเกิดสิ่งใหม่ๆ แบบนี้อย่างเช่น บางคนต้องออกจากงานแล้วได้งานใหม่แบบนี้หรือบางท่านอาจจะตกอยู่ในภาวะหย่าร้างแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ความอิสระกลับคืนมาแบบนี้เป็นไปได้นะครับยังไม่ต้องกลัวเดทเกินกว่าเหตุบางทีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ณเวลานี้จะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในวันหน้านะครับขอให้มีกำลังใจนะคุณไม่ต้องกลัวใบนี้นะครับแล้วก็ ห้าเหรียญเนี่ยมันสอดคล้องกับเดทเมื่อกี้เอ่อมันเป็นไปได้ที่การเปลี่ยนแปลงใดๆที่ไม่พึงประสงค์ช่วงนี้จะทำให้คุณยังคงค่อนข้างลำบากกายลำบากใจอยู่บ้างนะอดทนอีกนิดใกล้จะพ้นแล้วผมดูแล้วนะครับเพราะว่าใบนี้มันเป็นความยากลำบากจริงแต่ไพ่แวดล้อมอื่นๆถือว่าค่อนข้างดีวันนี้ผมดูทรงแล้วคุณจะพ้นจากความยากลำบากได้ไม่นานนักนะครับนะห้าเหรียญความติดขัดขัดสนในการเงินก็ได้หรือถ้าบางท่านไม่ได้มีปัญหาการเงินอาจจะเป็นความติดขัดอึดอัดในใจเรื่องอื่นก็ได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอยู่ก็แล้วแต่มันจะผ่านพ้นไป สองเหรียญบอกชัดว่าคุณจะเอาตัวรอดได้คุณจะยังมีการหมุนเวียนพลังงานที่ดีในชีวิตนะครับทั้งโชคดีโชคไม่ดีหรือสิ่งดีสิ่งไม่ดีใดๆก็แล้วแต่มันยังคงหมุนเวียนในชีวิตคุณอย่างค่อนข้างเรียกว่าบางสิ่งดีๆเข้ามาเอาเจออุปสรรคนิดหน่อยหรืออุปสรรคที่เคยมีอยู่ห่างหายไปมีสิ่งดีๆเข้ามาทดแทนแบบนี้เป็นการหมุนเวียนของพลังงานที่ค่อนข้าง balance ค่อนข้างสมดุลทำให้ชีวิตคุณไม่ได้ย่ำแย่เกินไปนักนะครับขอให้มีกำลังใจนะ แต่ก็มีคำเตือนเล็กน้อยจาก Devil มาติงไว้สักนิดนะครับท่านที่ยังคงมีปัญหาชีวิตอยู่ยังคงรู้สึกแล้วยากลำบากอยู่เนี่ยระวังจะเข้าไปพัวพันกับสิ่งสีเทาๆดำๆอะไรแบบนี้นะครับหรือแม้แต่การถูกชักจูงไปทำสิ่งผิดๆการถูกชักชวนไปหรือว่าการถูกหลอกล่อไปในทางที่ไม่ดีการถูกหว่านล้อมให้ไปทำสิ่งที่เป็นสีเทาๆดำๆนะครับอย่างเช่นอาจจะมีใครสักคนเห็นคุณลำบากอยู่เขาก็เลยฉวยโอกาสเข้ามาชวนคุณไปลงทุนอะไรแบบนี้แล้วก็มาบอกว่าเอ้ยลงทุนอันนี้สิรวยเร็วนะอะไรแบบนี้เอาเงินมาเท่านั้นเท่านี้ระวังโดนหลอกนะครับประมาณนี้นะครับอย่าให้ความโลภเข้าครอบงำจิตใจหรือแม้แต่ความลำบากใดๆก็แล้วแต่ที่จะทำให้ Devil ครอบงำจิตใจได้ขอให้ระวังด้วยนะครับทางลัดไม่มีนะครับอยู่ๆรวยปุบปับไม่มีนะครับยากมากนะต่อให้เสี่ยงโชคก็เป็นหนึ่งในล้านที่คุณจะได้นะครับเราพูดกันตรงๆทำนายกันตรงๆไม่ได้ดับฝันกันนะแต่โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นก็ต้องไพ่มาแบบนี้ก็ต้องทายแบบนี้ให้ระมัดระวังสักหน่อย ดวงโชคลาภคุณมีแต่ต้องเป็นโชคลาภที่ถูกต้องนะครับยกตัวอย่างถ้าจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงโชคสิ่งที่ถูกกฎหมายเช่นลอตเตอรี่แบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นการพนันนี่อย่าไปแตะเชียวมีโอกาสหมดตัวได้นะครับนะถ้าเป็นการเสี่ยงโชคที่ถูกกฎหมายสามารถทำได้แล้วก็เอาจริงๆแล้วเรื่องโชคลาภเป็นแค่องค์ประกอบภายนอกองค์ประกอบแวดล้อมความโชคดีของคุณหลักๆจะมาจากการตั้งอกตั้งใจทำงานมากกว่าบางคนอาจจะแย้งว่าโอ๊ยทำงานจนเหนื่อยแล้วยังไม่เห็นเติบโตไปไหนเอ้าอย่าเพิ่งท้อใจลองตั้งใจทำใหม่ให้ดีๆเรียกว่าทบทวนตัวเองให้ดีว่าคุณมีความสามารถใดๆบ้างงัดออกมาใช้ให้เต็มที่แล้วคุณจะค้นพบว่าคุณมีความสามารถกว่าที่คุณคิดบางทีคนเรามองข้ามความสามารถตัวเองบางคนดูถูกตัวเองบางคนด้อยค่าตัวเองหรือบางคนเสียกำลังใจเพราะไปฟังคนอื่นมาโดนคนอื่นตำหนิด่าว่ามาแล้วมันน้อยอกน้อยใจแบบนี้อย่าไปฟังใครนะครับเชื่อมั่นในความสามารถของคุณคุณจะเติบโตได้ นอกจากเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บรรพบุรุษใครก็แล้วแต่ที่เราเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคุ้มครองเราอยู่และจะนำโชคดีมาให้ด้วยนะครับ ช่วงเวลาเดือนนี้เป็นช่วงรอยต่อที่ดีถ้าคุณเคยลำบากมาในเดือนที่แล้วแล้วมาเดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีได้ถ้าคุณลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังกับการใช้ชีวิตปรับปรุงชีวิตใหม่เดินทางใหม่แล้วก็อาจจะเลือกทำสิ่งดีๆและอย่างที่บอกตอนแรกนะไอเดทมาเนี่ยที่บอกว่ามีโอกาสจบบางสิ่งเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ๆบางท่านอาจจะจบงานเก่าแล้วได้งานใหม่ชีวิตอาจจะพลิกผันดีขึ้นได้เลยเป็นไปได้นะครับนะเอ่อหรือแม้แต่บางท่านที่เจอเหตุการณ์หย่าร้างก็แล้วแต่ตอนหย่าร้างมันไม่มีความสุขแน่นอนแต่พอพ้นออกมาคุณอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นไปได้นะครับโชคชะตาโชคดีกำลังมา แล้วก็ชัดๆเลยว่าคนแวดล้อมของคุณคนในสังคมของคุณคนส่วนใหญ่ยังคงดีกับคุณมากๆเลยนะครับเรียกว่าคุณเดือดร้อนอะไรขึ้นมาขอแค่เอ่ยปากเขาทั้งหลายเหล่านั้นพร้อมที่จะช่วยคุณนะครับประมาณนี้ถ้าจะมีคนส่วนน้อยไม่ชอบคุณบ้างไม่ต้องไปใส่ใจนะสนใจคนที่รักเราก็พอประมาณนี้ คุณจะได้ความสุขกลับคืนมาอย่างชัดเจนนะครับความสุขนี้ไม่ได้แปลว่าสุขล้นร่ำรวยมหาศาลล้นฟ้าอย่าไปตีความอย่าไปตีค่าความสุขแบบนั้นนะความสุขคืออย่างน้อยคือกินอิ่มนอนหลับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพดีแข็งแรงแบบนี้ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าไม่มี เหตุร้ายใดๆเกิดขึ้น แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายเดินทางปลอดภัยแบบนี้ก็เป็นความสุขแล้วความสุขในทางอิสระก็ได้การใช้ชีวิตอิสระปราศจากคนมารบกวนสิ่งรบกวนใดๆก็แล้วแต่แม้แต่ความสุขสงบในใจก็ได้เช่นกันนะครับวัตถุข้าวของเงินทองเรามีได้ตามความเหมาะสมแต่อย่าไปยึดติดมากเกินไปจนกลายเป็นความทุกข์ประมาณนี้นะ คุณจะได้มีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนไม่มากก็น้อยภายในเดือนนี้นะครับเป็นไปได้ที่อาจจะมีการเสี่ยงโชคได้รางวัลเล็กๆหรือได้ของถูกใจหรือแม้แต่แก้ปัญหาในบ้านในครัวเรือนได้เคยมีปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่จะเจอทางออกแบบนี้มีโอกาสเกิดความยินดีขึ้นนะครับหรือแม้แต่บางครอบครัวลูกหลานประสบความสำเร็จญาติพี่น้องประสบความสำเร็จใดๆนำความชื่นชมยินดีมาสู่ครอบครัวก็ได้เช่นกันใบนี้ความสุขในครอบครัวเด่นมากผมจะไม่ทายใบนี้นะบริบทนี้ว่าได้คู่หรือลงหลักปักฐานเพราะว่าไม่ได้มีไพ่ของคู่รักความรักใดๆปรากฏนะครับดวงความรักคุณไม่เด่นสิบถ้วยในบริบทนี้หัวข้อนี้คำทำนายนี้ผมตีความว่าเป็นความสุขในครัวเรือนความสุขในครอบครัวครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องแบบนี้จะโดดเด่นมากคนที่เคยไกลบ้านอาจจะได้กลับมาทำงานใกล้บ้านกลับมาอยู่บ้านหรือมีความใกล้ชิดญาติพี่น้องใกล้ชิดพ่อแม่อะไรแบบนี้มากขึ้นความสุขในครัวเรือนจะมีมากขึ้นประมาณนี้ความรักไม่เด่นแต่ความสุขโดยรวมของคุณจะดีขึ้นในเดือนนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบสำหรับวันนี้นะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ไพ่มีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือไม่ขอหนึ่งใบ สามดาบโอเคสามดาบออกมาไม่ต้องกลัวสามดาบสามดาบมาเตือนให้ระวังเรื่องจิตใจเรื่องความกังวลเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะบั่นทอนจิตใจบั่นทอนหัวใจตัวเองนะครับสามดาบบริบทนี้ผมจะไม่ทายว่าเป็นเรื่องอกหักผิดหวังใดๆก็แล้วแต่ต่อให้คุณจะอกหักมาจริงๆแต่สามดาบนี้เขามาเตือนว่าอย่าจมอยู่กับความทุกข์อย่าทิ่มแทงหัวใจตัวเองอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความทุกข์ใจโละทิ้งสลัดทิ้งไปให้หมดขอให้มองแต่สิ่งดีๆมองแต่ด้านดีอะไรไม่ดีสลัดทิ้งไปให้หมดแล้วก็ถ้าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทยอยแก้ไขไปสำคัญคืออย่าทิ่มแทงหัวใจตัวเองแล้วคุณจะมีกำลังในการก้าวเดินไปข้างหน้าต่อไปนะครับเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณอีกเดือนหนึ่งส่วนจะได้ผลดีมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับกำลังใจและการปฏิบัติของคุณด้วยดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับโอเครับไว้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ